สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนทำแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์เรื่องการหารจำนวน โดย หารไปทีละหนึ่งหลัก เนื่องจากว่า ตัวหารมีจำนวนที่น้อยกว่า ตัวเลขหลักเดียวนี้ข้างหน้านี้นะครับ เพราะสามมันน้อยกว่าห้าอยู่แล้ว ก็เลยต้องหารไปทีละหลัก แต่ถ้าสามตัวนี้ถ้าตรงนี้เป็นสามตัวนี้เป็นสองใช่ไหมสามมันน้อยกว่าสองเอ้ยไม่ใช่สามมันมากกว่าสองเราก็ต้องข้ามมาหารเป็นสองหลักเลย แต่อันนี้สามมันน้อยกว่าห้าก็ต้องหารไปทีละหลัก แบบนี้นะครับที่เขากำหนดมาให้ อันนี้ประโยคสัญลักษณ์ห้าสิบสี่หารสามก็มาเขียนเป็นเครื่องหมายหารยาว ก็นี่คือตัวหารสามมาอยู่ตรงนี้ห้าสิบสี่มาอยู่ในเครื่องหมายหาร แบบนี้นะครับให้ทำแบบนี้ถึงจะได้คำตอบ ก็เริ่มเลยสามเท่าไหร่สามคูณอะไรได้ห้า สามคูณหนึ่งหลักการของเขานะครับสามคูณหนึ่งเป็นสามทำไมถึงเอาสามคูณหนึ่งเพราะได้จำนวนที่เป็นสามใกล้เคียงกับห้าที่สุดแต่ไม่เกินห้าถ้าสามคูณสองเป็นหกใกล้เคียงกับห้าเหมือนกันแต่มันเกินเขาไม่เอานะครับอ่ะคิดนะครับวิธีการคิดคิดเสร็จลบคิดลบนะครับลบกันได้สองจากนั้นชักคิดลบชักแล้วก็คิดเริ่มคิดใหม่เพราะว่ามันยังได้คำตอบไม่สุดถ้าคำตอบสุดตรงนี้แล้วถึงจะเลิกคิดนะครับอ่าสามเท่าไหร่ได้ยี่สิบสี่สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่คิดแล้วก็คิดนะนี่ยังอยู่ในการคิดอยู่นะลบลบกันเหลือศูนย์เศษจบบรรทัดไหมเศษศูนย์ก็คือไม่มีเศษนั่นแหละต้องมีอะไรชักอีกไหมไม่มีแล้วนะครับคำตอบอยู่ตรงนี้แล้วก็ดังนั้นสามหารห้าสิบสี่ได้เท่าไหร่คำตอบอยู่ตรงนี้สิบแปดตอบสิบแปด อันนี้คุณคุณตามจริงต้องเขียนเลขอาราบิก นะครับ ข้อหนึ่งเสร็จไปแล้วต่อไปพาทำข้อสอง นี่ อ่าคิด ห้าคูณอะไรได้หก ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ลบ ลบกันเหลือหนึ่งชัก ห้าเท่าไหร่ได้ อ่าคิดลบชักเสร็จคิดอีกนะคิดกับตัวตัวท้ายสุดตัวนี้ ห้าเท่าไหร่ได้สิบห้า ห้า สามเป็น สิบห้ายังอยู่ในการคิดอยู่นะแล้วก็มาการลบ คิดลบ ลบกันเหลือศูนย์ครับสิบห้าลบสิบห้า คิดต่อได้ไหมไม่ได้เพราะไม่มีตัวชักลงมาแล้วตอบ สิบห้า จบ ข้อสามข้อสี่ทำเองสวัสดีครับ